ไม่มีสลัดน้ำหนัก
อะไร สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับผมจอร์จกับ SK Auto Car นะครับคุณหมูหวาน test เสียงก่อนเลยนี่ ปอกโทรศัพท์ใหม่
โทรศัพท์ไม่ได้ใหม่ค่ะ
ปลอกซ็อกเก็ตนะเขาเรียกอะไรนะ
เคส
เคส <laughs> ได้ยินชัดไหมนะครับ ก็วันนี้มาอีกหนึ่งคันนะฮะกับ ก่อนหน้านี้ผมมีรีวิวไปแล้วกับ Toyota Vios คันก่อนหน้านี้เป็นตัวสีดำนะครับ ในรุ่นเดียวกันนะฮะมีลูกค้าสอบถามกันมาเยอะมากว่ามีสีขาวด้วยไหมนะครับมีให้เลือกทั้งสองคันนะฮะ เป็นรหัส Toyota Vios 1.5 ลิตรตัว E ซีดานนะเกียร์ออโตเมติกนะครับปี 2014 นะครับก็สีขาวนะฮะ ที่อยู่ข้างๆผมนี่เลยนะครับท่านใดที่สนใจนะฮะก่อนหน้านี้ในรีวิว เป็นที่ผมรีวิวไปแล้วนะฮะช่วงก่อนหน้านี้จะเป็นสีดำนะครับวันนี้ก็เอามานำเสนออีกคันหนึ่งที่เป็นสีขาว นะครับสวยๆเช่นเดียวกัน แล้วแต่ท่านเลือกนะชอบสีไหนแบบไหนเชิญได้เลยนะที่ SK Auto Car นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาชมรถกันเลยว่า เป็นอย่างไรสวยงามขนาดไหนนะถูกใจท่านผู้ชมไหมถ้าถูกใจนะครับก็ เข้ามาชมเข้ามาสอบถามกันได้ในเพจรถมือสองระยอง SK Auto Car กับผมจอร์จแล้วก็ทีมงานคุณหมูหวานคุณปั๊บเปิ้ลนะครับมาตามผมมาเลย นะครับ เป็น Toyota Vios นะ 1.5 ลิตรตัว E ซีดานคือ 4 ประตูนะครับเครื่องยนต์เบนซิน VVTi นะ รถเดิมๆนะสีขาวแต่คันนี้จะเพิ่มเติมมาสักนิดนึงก็คือในตัวของสปอยเลอร์นะฮะสเกิร์ตหน้าสปอยเลอร์ข้างนะฮะ แล้วก็สปอยเลอร์หลังไอ้สเกิร์ตหลังนะครับ ล้อแม็กเดิมๆนะเน้นทรงเดิมนะ Vios จะเรียกได้ว่าผมเคยเอามานำเสนอหลายคันเช่นเดียวกันนะฮะกับ Toyota Vios เรียกได้ว่าอะไรนะโคตรทนโคตรประหยัดเรียกว่าโคตรทนโคตรประหยัดนะโคตรทนอย่างไรนะในเรื่องของ การใช้งานนะครับ ก็ใช้งานได้ทนทานมากนะในเรื่องของการประหยัดก็นอกเหนือจากการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ยังประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องการซ่อมบำรุง เดี๋ยวผมเปิด ฝาท้ายให้ดู ตัวเช่นเดียวกับตัวสีดำที่เคยผมนำมารีวิวไปแล้วนะครับ ตัวเดียวกันแต่ตัวนี้จะมีสปอยเลอร์หลังด้วยเป็น ตัว E นะตัว E รุ่นเดียวกันนะปีเดียวกัน นะครับ นะ Toyota Vios นะครับ สีขาวเกียร์ออโตเมติกนะ ผมจัดจำหน่ายในราคาเท่าไหร่ดีคุณหมูหวาน 349,000 แต่เราไม่ขาย
เราให้ฟรี
เนาะ <laughs> เราให้ฟรีเอ้ยไม่ใช่ 349,000 เราไม่ขายเราขายที่ 335,000 335,000 พอนะครับหรืออย่างไรท่านใดที่มีโครงการที่รัก Vios จริงๆนะฮะเข้ามาคุยกันเอางี้ดีกว่าเข้ามาคุยกัน ในเริ่มต้นจากราคานี้ก่อน นะ 335,000 บาท เห็นไหม มีสเกิร์ตให้รอบคันง่ายๆมีเซ็นเซอร์กันชนหลัง นะครับ ล้อแม็กเดิมนะฮะสไตล์เดิมๆแต่เพิ่มสเกิร์ตมาให้เดี๋ยวผม
พี่บอกราคาอีกรอบค่ะมีลูกค้าถามเข้ามาน่าจะ
335,000 บาทครับนะครับแต่ถ้าท่านใดสนใจเข้ามาเช็คเครดิตกันก่อนนะฮะ ติดปัญหาอย่างไรมาคุยกันครับที่เต็นท์ของผม SK Auto Car ตลาดลาว
คืออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกไม่ใช่คน
ฮะ <laughs> นะครับ
ซื้อได้ไหมไม่ใช่คนไทยต่างด้าวซื้อได้เหมือนกันนะคะ
คนต่างชาตินะครับที่ทำงานนะฮะในเมืองไทยนะครับซื้อได้ครับ confirm ว่าซื้อได้แต่มีข้อแม้เงื่อนไขของไฟแนนซ์อยู่นิดนึงนะต้องมี คนไทยค้ำประกัน นะครับหรือไม่ก็เข้ามาคุยกันก่อนนะครับยินดีนะฮะเข้ามาคุยกันนะครับ มาดูต่อเลยล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขนาดเท่าไหร่ นะ195 60 15นะครับ ล้อแม็ก standard ยี่ห้อ Maxxis นะ195 195 60 15ยาง Maxxis สวยๆ นะครับดูภายในด้านหลังนี้ก่อนดีกว่า สีเบจ สีเบจสวยๆ <laughs> ข้างในเป็นสีเบจนะครับ ขี้ฝุ่นไปโลนเหรอเนี่ยมันเลยดำเลย นะฮะสีเบจสวยๆเลยเป็นเบาะผ้า สวยงามดูหรูหรา นะครับ นี่ด้านหน้าก็มาดูได้คุณหมูหวาน
หลายมา
หรูหรามา เป็นรุ่นที่ยอดฮิตแล้วก็ยอดนิยมใช้กันแพร่หลายนะครับในเรื่องของความทนทานนะฮะแล้วก็การใช้งานเป็น เขาเรียกว่า city car คันหนึ่งนะครับที่ตอบโจทย์ หลายๆไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กหรือคนใช้งานในการทำงานชีวิตประจำวันนะเดินทางต่างจังหวัดไปกลับบ่อยๆนะครับก็ใช้งานได้ดีแล้วก็ทั้งทนทั้งประหยัดผมว่าอย่างนี้ดีกว่าที่ผมบอกว่าโคตรทนโคตรประหยัดนะในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองในเรื่องของการซ่อมบำรุง และในเรื่องของ ราคาซื้อขายนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะสำหรับรถ Toyota Vios นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อกันภายในว่าในฝั่งของคนขับนะมีอะไรที่ฟีเจอร์หรือว่าออปชันอะไรที่มีมาให้นำเสนอ บ้างนะครับมา เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดู นะครับ โอ้ ว้าว นะครับ ก่อนอื่นนะก่อนจะไปอย่างอื่นเริ่มต้นจากประตูก่อน นะครับประตูก็จะเป็น ตัว E นะฮะกระจกไฟฟ้านะครับ central lock นะฮะกระจกไฟฟ้า central lock กระจกไฟฟ้า4บานเลย นะฝั่ง คนขับก็จะเป็น auto up auto down นะครับแล้วก็ยังมีกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ นี่นะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าตรงนี้ช่องนี้เดี๋ยวผมเอามาใส่ให้นะครับ นะ มาอยู่ที่นะครับ 158,248 กิโลไมล์แท้นะครับ ปี 2014 ก็ไม่ได้มากไม่ได้มายนะฮะวิทยุ CD นะครับวิทยุ CD MP3 ครบถ้วนนะครับ นะใช้งานได้หมดนะครับ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะฮะใช้งานสะดวกแล้วก็ที่สำคัญผมชอบแอร์อนาล็อกนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่า ในการซ่อมบำรุงในระยะยาวเนี่ยสนนราคาในการซ่อมบำรุงไม่สูงนะ แล้วก็ เย็นหนาวเลยอะ <laughs> นะครับ บอกแล้วว่าโคตรทนโคตรประหยัดนะครับแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของเกียร์ automatic เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ เล่นแบบ L ก็ได้นะครับระดับ 2 ก็ได้หรือไดนะครับ เดินหน้าถอยหลังขับง่ายไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะสุภาพสตรีนะครับ และที่สำคัญตัวพวงมาลัยก็ยังมีถุงลมนิรภัยด้วยเนื่องจากมันเป็นตัว E พวงมาลัย power นะครับแล้วก็มาดูที่ตัวฝั่งผู้โดยสารเป็นถุงลมนิรภัย2ลูกนะด้านหน้าก็จะเป็นฝั่งผู้โดยสารด้วยและที่ผมชอบมากเลยกับตัวรุ่นนี้ก็คือคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนกับว่า หล่อหรือว่าเป็นเหมือนกับว่าเหมือนหนังนะ เก๋ไก๋นะครับออกแบบดีไซน์ได้เก๋ไก๋มากนะครับผมชอบดีไซน์เขานะครับ นะเบาะ ด้านฝั่งผู้โดยสารก็สีเบจนะครับ นะเดิมๆต้องบอกเลยว่าคันนี้เดิมๆนะไม่ใช่เบาะหนังที่เอามาทำเบาะหนังนะเป็นรถเดิมๆจริงๆนะแผงประตูสะอาดสะอ้านนะครับ เป็น Toyota Vios 1.5 E 4 ประตูเกียร์ automatic ปี 2014 นะท่านใดสนใจ inbox สอบถามเข้ามาเลยนะครับ inbox ฝากเบอร์ฝากไลน์กันเข้ามาก็ได้นะในเพจรถมือ 2 ระยอง SK Auto Car นะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมที่ห้องเครื่องยนต์กันนะครับว่า เครื่องยนต์อะไรเป็นอย่างไงนะครับ ตามผมมาเลย <coughs> นะ คนอ้วนเนี่ย นี่ บอกได้เลยว่าคันนี้เดิมสุดๆนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรหรือ 1,500 ซีซีนะครับ รหัส VVTi นะครับเป็นตัว เก่งของตัว Toyota เลยที่บอกโคตรทนโคตรประหยัดก็คือเครื่องรุ่นนี้แหละนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูต่อในเรื่องของ คันนี้เหมือนครั้งที่แล้วที่เราถ่ายในตัวไหนนะ Toyota ตัวเดียวกันเนี่ยตัว Vios เนาะแต่ตัวนั้นเป็นตัวปี 0เท่าไหร่07 06แต่ตัวนี้เป็นปี 2014 2013 2014 ก็คิดดูดิ น็อต ฝากระโปรงยังไม่ถูกสัมผัสเลย นะครับ จากเครื่องมือช่างหรือช่างใดๆทั้งสิ้น ยังเนียนๆอยู่เลยนะครับตะเข็บยังสวยหมดเลยคานหน้าเดิมๆเลยนะครับ ไม่150,000กว่าโลถือว่าปี 2014 ก็วิ่งน้อยนะ ก็เหมาะสมนะฮะกับราคาแล้วนะฮะท่านใดสนใจก็เข้ามาคุยกันนะครับกับ Toyota Vios 1.5 ลิตรตัว E Sedan นะครับเกียร์ออโตเมติกนะ จากเดิม 349,000 บาทนะครับผมลดลงไปอีกเหลือ 335,000 บาท หรือท่านใดนะฮะมีโครงการอยากได้จริงๆนะครับเรามาเข้ามาคุยกันนะครับเข้ามา ส่งเอกสารกันและเอกสารส่งอย่างไรนะฮะติดต่อเข้ามาสอบถามกับแอดมินเพจนะครับโดยมีผมจอร์จคุณหมูหวานคุณป้าเปิ้ล นะครับก็เดี๋ยวเราให้ข้อมูล ในการเช่าซื้อว่าจะต้องเตรียมเอกสารอย่างไรทุกสาขาอาชีพเลยนะครับ ประเมินเบื้องต้นส่งเดือนเท่าไหร่โดยการประเมินนะครับก็ตกแล้วอยู่ประมาณ 5-6,000 บาท นะก็ถือได้ว่ายุคนี้ก็ คุ้มๆแหละนะฮะกับการใช้งานรถยนต์ซีดานสักคันหนึ่งในเครื่องยนต์ 1,500 เป็นซิตี้คาร์นะครับ ถึงจะเป็นราคา6ถ้าผ่อนเดือนละ 6,000 ก็ยังถือว่ายังราคา โอเคอยู่นะครับลองมาคุยกันครับไม่ใช่ปัญหานะฮะหรืออยากจะมาสัมผัสมาทดลองขับกับ SK Auto Car ได้เชิญที่เต็นท์ได้เลย เต็นท์อยู่ที่ไหน
นี่แหละค่ะ
<laughs> เต็นท์อยู่ที่นี่นะ เต็นท์อยู่ที่ถนนตะกวนหาดทรายทองหรือเขาเรียกว่าตลาดลาวมาบตาพุธนะครับเป็นถนนเส้นที่วิ่งลงทะเล หาดทรายทองนะครับที่ มุ่งหน้าไปหาดทรายทองเลี้ยวซ้ายไปชุมชนเกาะยาชาเลี้ยวขวาปตท GC ที่มาทางฝั่งนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธ นะครับ นะง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับซื้อขายกันคุยกันได้ทุกสาขาอาชีพ นะก็ขอฝากกันไว้ด้วยซึ่งจริงๆแล้วผมมี2คันนะครับกับ Vios นะครับ ตัว 1.5 ลิตรตัว E นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยสีขาวกับสีดำชอบคันไหนแบบไหนชอบอย่างไรเข้ามาคุยกันนะครับทุกสาขาอาชีพนะครับ ก็ซื้อหากันง่ายๆนะฮะ สุดท้ายนะครับในช่วงนี้กับช่วงโควิดที่เขาเริ่มจะปลดล็อกก็ไม่ได้แปลความหมายว่า เชื้อโควิดจะหมดไปนะครับก็ขอวิงวอนนะครับฝากท่านผู้ชมหลายๆท่านหรือ FC นะฮะท่านใดนะดูแลสุขภาพตัวเองนะและช่วงนี้ช่วงเข้าสู่หน้าฝนด้วยพายุเข้าอยู่ฝนตกทุกวันนะครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับใส่แมสล้างมือนะเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับแล้วงดกันไปในพื้นที่เสี่ยงงดการทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงนะครับแล้วมาชมรถรีวิวรถสวยๆของผมนะฮะแล้วผมก็จะมีเอามานำเสนออยู่บ่อยๆนะชอบคันไหนรักคันไหนนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามานะครับในเพจรถมือ2ระยอง SK Auto Car หรือติดตามได้ในช่อง YouTube Channel MAC ระยองนะครับดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับรีวิวรถสวยๆนะครับและเดี๋ยวพบกันในรีวิวหน้าวันนี้สวัสดีครับ